บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสตอนที่ ห้า สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับคาบเรียนคณิตศาสตร์กันอีกครั้งแล้วนะครับ คาบเรียนนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันต่อในตอนที่ ห้า ครับ แต่ก่อนอื่นเราไปทบทวนเนื้อหาที่เรียนรู้กันไปในคาบก่อนกับพี่อพอลโลกันดีกว่าครับ คลิกที่ปุ่มทบทวนได้เลยครับ พบกันอีกแล้วนะครับน้องๆ พี่อพอลโลจะสรุปเรื่องที่เรียนกันไปในวันนี้ให้ฟังนะครับ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสกล่าวว่า รูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆกำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉาก และบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสกล่าวว่า ถ้ากำลังสองของความยาวของด้านด้านหนึ่งเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านอีกสองด้านแล้วรูปสามเหลี่ยมนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เราสามารถนำเอาทฤษฎีบทพีทาโกรัสและบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาประยุกต์ใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาและตรวจคำตอบของโจทย์ได้นะครับน้องๆคาบก่อนๆเราเรียนรู้เรื่องบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันไปแล้ว คาบนี้เราจะมาเรียนรู้การนำบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสไปใช้ในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ในลักษณะต่างๆและการประยุกต์ใช้ในเหตุการณ์รอบๆตัวกันครับรูปสามเหลี่ยม เค แอล เอ็ม มีความยาวของด้านทั้งสามเท่ากับ สามสิบห้า ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบแปด เซนติเมตร รูปสามเหลี่ยม เค แอล เอ็ม เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด และมีพื้นที่เท่าไร เราจะหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เค แอล เอ็ม ได้ก็ต่อเมื่อเรารู้ว่ารูปสามเหลี่ยมนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดครับเพื่อนๆจากบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสกล่าวว่า ถ้ากำลังสองของความยาวของด้านด้านหนึ่งเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านอีกสองด้านแล้ว รูปสามเหลี่ยมนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาหาความสัมพันธ์ระหว่างด้านทั้งสามของรูปสามเหลี่ยมกันครับ จากโจทย์เราสร้างแบบจำลองทางเรขาคณิตได้แบบนี้ครับ จะได้ แอล เอ็ม ยกกำลังสองเท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เค เอ็ม ยกกำลังสองเท่ากับ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เค แอล ยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า จากทฤษฎี C ยกกำลังสองบวก A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสอง จึงนำ แอล เอ็ม ยกกำลังสอง บวก เค เอ็ม ยกกำลังสองถ้าได้ผลลัพธ์เท่ากับ เค แอล ยกกำลังสองแสดงว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่ง แอล เอ็ม ยกกำลังสองบวก เค เอ็ม ยกกำลังสองได้ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บวก เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ได้เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า แสดงว่า เค แอล ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ แอล เอ็ม ยกกำลังสองบวก เค เอ็ม ยกกำลังสองครับ ดังนั้นรูปสามเหลี่ยม เค แอล เอ็ม เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีมุม เค เอ็ม แอล เป็นมุมฉากครับเพื่อนๆ ต่อไปเราจะไปหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เค แอล เอ็ม กันครับ จากสูตรพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง จากรูปความยาวของฐานคือด้าน แอล เอ็ม เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ความสูงคือด้าน เค เอ็ม เท่ากับ ยี่สิบแปด เซนติเมตร พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เค แอล เอ็ม เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ยี่สิบเอ็ด คูณ ยี่สิบแปด จะได้พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เค แอล เอ็ม เท่ากับ สองร้อยเก้าสิบสี่ ตารางเซนติเมตรครับ ดังนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เค แอล เอ็ม เท่ากับ สองร้อยเก้าสิบสี่ ตารางเซนติเมตรครับ สนามหญ้ารูปสามเหลี่ยมแห่งหนึ่งมีความยาวด้านเท่ากันสองด้านคือ สิบแปด เมตร และด้านที่เหลือยาว ยี่สิบสี่ เมตร สนามหญ้านี้มีพื้นที่เท่าไร จากโจทย์เราสามารถสร้างแบบจำลองทางเลขาคณิตและกำหนดจุดได้แบบนี้ครับ จะได้ เอ็ม เอ็น ยกกำลังสองเท่ากับ สามร้อยยี่สิบสี่ เอ็ม โอ ยกกำลังสองเท่ากับ สามร้อยยี่สิบสี่ เอ็น โอ ยกกำลังสองเท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก จากทฤษฎี C ยกกำลังสองบวก A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสอง จึงนำ เอ็ม เอ็น ยกกำลังสองบวก เอ็ม โอ ยกกำลังสองถ้าได้ผลลัพธ์เท่ากับ เอ็น โอ ยกกำลังสองแสดงว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากครับ เอ็ม เอ็น ยกกำลังสองบวก เอ็ม โอ ยกกำลังสองได้ สามร้อยยี่สิบสี่ บวก สามร้อยยี่สิบสี่ จะได้เท่ากับ หกร้อยสี่สิบแปด แสดงว่า เอ็น โอ ยกกำลังสองมีค่าไม่เท่ากับ เอ็ม เอ็น ยกกำลังสองบวก เอ็ม โอ ยกกำลังสองครับ ดังนั้นรูปสามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ ไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับเพื่อนๆ จากรูปถ้าพายลากส่วนของเส้นตรง เอ็ม พี ลงมาจะทำให้เกิดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากสองรูปคือ รูปสามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น พี และรูปสามเหลี่ยม เอ็ม โอ พี ซึ่งมีขนาดเท่ากัน พิจารณารูปสามเหลี่ยม เอ็ม โอ พี หาความยาวของด้าน เอ็ม พี จากทฤษฎีบทพีทาโกรัส จะได้ เอ็ม โอ ยกกำลังสองเท่ากับ โอ พี ยกกำลังสองบวก เอ็ม พี ยกกำลังสอง แทนความยาวของแต่ละด้านลงไปได้ สิบแปด ยกกำลังสองเท่ากับ สิบสอง ยกกำลังสองบวก เอ็ม พี ยกกำลังสอง นำ สิบสอง ยกกำลังสองมาลบทั้งสองข้างของสมการ ดังนั้น เอ็ม พี ยกกำลังสองเท่ากับ สิบแปด ยกกำลังสองลบด้วย สิบสอง ยกกำลังสอง จะได้ เอ็ม พี ยกกำลังสองเท่ากับ สามร้อยยี่สิบสี่ ลบด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หรือเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ม พี มีค่าเท่ากับรากที่สองของ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพื่อนๆครับ เราไม่สามารถหาค่ารากที่สองของ หนึ่งร้อยแปดสิบ เป็นเลขจำนวนเต็มได้ แต่เรายังสามารถหาค่ารากที่สองได้อยู่นะครับ ไปดูวิธีหาค่ารากที่สองกันครับ ให้เพื่อนๆแยกตัวประกอบของ หนึ่งร้อยแปดสิบ จะได้ สามคูณสองคูณสามคูณสองคูณห้า สังเกตนะครับเพื่อนๆ ว่ามีจำนวนที่เท่ากันอยู่สองคู่คือ สามคูณสอง พอเอามาจัดให้อยู่ในรูปจำนวนที่เท่ากันสองจำนวนคูณกัน จะได้ วงเล็บเปิด สามคูณสอง วงเล็บปิด คูณวงเล็บเปิด สามคูณสอง วงเล็บปิด คูณห้า หรือเขียนใหม่ได้ว่า สามคูณสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง คูณห้า เพราะฉะนั้นรากที่สองของ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็จะมีค่าเท่ากับรากที่สองของ สาม คูณสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง คูณห้า หรือเท่ากับ วงเล็บเปิด สามคูณสอง วงเล็บปิด คูณรากที่สองของ ห้า หรือเท่ากับ หก คูณรากที่สองของ ห้า ครับเพื่อนๆ ดังนั้น เอ็ม พี มีค่าเท่ากับรากที่สองของ หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือเท่ากับ หก คูณรากที่สองของ ห้า เมตร พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณ ยี่สิบสี่ คูณ หก คูณรากที่สองของ ห้า เท่ากับ เจ็ดสิบสอง คูณรากที่สองของ ห้า ตารางเมตร ดังนั้น พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ เท่ากับ เจ็ดสิบสอง คูณรากที่สองของ ห้า ตารางเมตรครับ เสาต้นหนึ่งสูง ยี่สิบสี่ เมตร ที่ยอดเสาถูกยึดด้วยลวดยาว สามสิบ เมตร โดยลวดถูกตรึงไว้ที่พื้นดินห่างจากเสา สิบแปด เมตร อยากทราบว่าเสาตั้งตรงทำมุมฉากกับพื้นดินหรือไม่ จากรูปนะครับเพื่อนๆ เราสร้างแบบจำลองทางเรขาคณิต และกำหนดจุดได้แบบนี้ครับ ถ้าเราต้องการทราบว่าเสาตั้งตรงหรือไม่ ก็คือการทดสอบว่าเสาทำมุมฉากกับพื้นหรือไม่ครับเพื่อนๆ จะได้ บี ซี ยกกำลังสองเท่ากับ สามร้อยยี่สิบสี่ เอ ซี ยกกำลังสองเท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เอ บี ยกกำลังสองเท่ากับ เก้าร้อย จากทฤษฎี C ยกกำลังสองบวก A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสอง จึงนำ บี ซี ยกกำลังสองบวก เอ ซี ยกกำลังสองถ้าได้ผลลัพธ์เท่ากับ เอ บี ยกกำลังสองแสดงว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากครับ ซึ่ง บี ซี ยกกำลังสองบวก เอ ซี ยกกำลังสองได้ สามร้อยยี่สิบสี่ บวก ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ได้เท่ากับ เก้าร้อย แสดงว่า เอ บี ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ บี ซี ยกกำลังสองบวก เอ ซี ยกกำลังสองครับ รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีมุม เอ ซี บี เป็นมุมฉาก ดังนั้นเสาธงตั้งตรงหรือเสาธงตั้งฉากกับพื้นดินครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคงเข้าใจการพิสูจน์บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันแล้วนะครับ เราไปสรุปเนื้อหากับพี่อพอลโลกันดีกว่าครับ พบกันอีกแล้วนะครับน้องๆ พี่อพอลโลจะสรุปเรื่องที่เรียนกันไปในวันนี้ให้ฟังนะครับ บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสกล่าวว่า ถ้ากำลังสองของความยาวของด้านด้านหนึ่งเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านอีกสองด้านแล้ว รูปสามเหลี่ยมนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากครับ เราสามารถนำเอาบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาใช้ในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์และประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่างๆได้นะครับ ก่อนหมดเวลากันไปในวันนี้เราไปทำแบบฝึกหัดทดสอบความเข้าใจกันนะครับเพื่อนๆ จงเลือกคำตอบข้อที่ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ
ทำแบบฝึกหัดกันได้หรือเปล่าครับเพื่อนๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ หมดเวลาสำหรับคาบเรียนคณิตศาสตร์วันนี้แล้วนะครับ กลับมาพบกับคาบเรียนคณิตศาสตร์กันได้ใหม่ในคาบหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ